สวัสดีครับ พบกับค่ายมาค่ายนักเรียนเวลาด้วยครับบั้งไฟหกหุนยี่สิบแปดเส้น กำลังแต่งตัวด้วยครับ เอาเจ็บ
เว้นขึ้นมาไงก็สูง แค่บ่ไทยบ่ได้ไทย
สูงลง
บ่ไทยไก่
มันบ่
ไทย
ขันไทยไก่ก็เห็นแล้วอัน
มันจะเป็นชุ่มร่มเลยบ่จริงไทยมันพูดพอดี
ของหมกวังบังของมันขึ้นห้าน ซื้อ ซื้อค่ายบอกวังมันซื้อสอสุรายิ้มของหมกวัง
เมเก๋ทำกับนักเรียนเวลาวะ
สอสุรายิ้มครับ
กับนักเรียนเวลา
นักเรียนเวลา
เวลาดีกว่านี่เด็ดดี
ดีซอ เอา
หาโฮมก่อน
กล้องพร้อม จับเวลาพร้อม
พร้อม
พร้อมพร้อมครับเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกผมมีแต่บ่มีคนติดชาติหมอนี้หน่อย
บรรยากาศก็ดีๆครับหาโมงนิด
อ้าว
มาจากถ้าจับเอาด้วย
แจ่มใส
ๆท้องฟ้าแจ่มใสปลอดโปร่ง
พร้อมแล้วนะ
พร้อมรับเลย
สองหนึ่งไป ต่อไปติด
ต่อปติดต่อปติด
เอา
ต่อไปติดด้วยครับเดี๋ยว
ไฟบ่เขาพ่อพ่อพ่อให้พ่อ
มึงจะมาแปลกมาแปลกต่อชุดไทยดิบ่กล้า
โอ้กูเฮ็ดดีอยู่ดิกู
บ้านบ้านบ้าดี
กูต้องเหมือนสุบังแม่กูว่า
จะมาแปลกมาแปลกกันสุดท้าย
ตัวไฟดีบ่
พระเอกมาดีๆมันตกมาเขาไป
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่มันแหลมซื้อมั้ง ต้องขยับเบิ่งไหมก่อนมันกับสายไฟตอนตรงที่พันน่ะมันอาจจะเปียกบ่
เปียกบ่หามันเปียกบ่ ไอ้ว่ามันเปียก
มาของ
เนี่ยแท่นมือบ่หอดแท่นบังไฟลงทุน
บ่บ่บางทีสายไฟมันเปียกกับแม่นกับสายไฟบ่สามารถสปากัน
เดี๋ยวเด้อ
มึงก็เปลี่ยนไม่ใหม่ในเปลี่ยนเครื่องใหม่ในความจำเครื่องเอาจากหกสิบสี่กิก
บ่มันนี่เลย พร้อมแล้วนะครับ
สามสองหนึ่งไป
ปติด
บ่ผ่านละ
พ่อพ่อแสดงว่า
ไม่ ไม่เตะ
พี่ลูกเสียมันเลยบัดนี้
เอา เจ้าว่าจะลบเป็นบ่
บ่รูปอันอยู่
กู้ชีพเขาไปมาเลยสิมีกู้ชีพน่ะ
ไทยดิ
อีดำกู้ชีพเขาไปขึ้นมา
มันหนีเลยปะ
สายก็ไปเอาไอ้ไฟเนี่ย
กู้ชีพเนี่ย
มีแต่ยาตุนน้ำกันมัน
เป็นน้ำเลย
ทุกวันนี้เขากินพวก
ไหนไปเล่นนี้กู้ชีพแทนเที่ยวกู้ชีพไปน้ำกัน
อันเขาวิ่งคนไป
ลบรถนี่เด้อ
เฮ้ยจอดด้วยผมเห็นหมูอยู่ โอกาสขี่พาไปเลยหรอก
อย่าได้พูดเข้าไปเลย
เอาจะพาไปผมจะไปซื้อข้าวอีกว่า
นี่นะครับ
มามาแม่
จะไปแล้วเนี่ยจุดลงไฟเสร็จแล้วไปท่าทีระเบิดขึ้น
สามนาทีแล้วของไฟยังบ่ขึ้นอยู่ครับ พร้อมไป
บอมไป
พร้อมแล้วนะครับ
สองสอง ไป
แจ็ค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 
ฝ่าบ้างบัดว่าแล้วบ้างนี่
ไปแห้งเลยไปนะ
โค้งสวยโค้งสวยนี่เบรกเบรกเผาเผา โยกแล้ว แม่งบางนี่เป็นร้อยเลยแท้
ไปแล้วเป็นน้ำไปเดียวไปโลกคุณนะ
เผาแล้ว
โอ้
เผาแม่ติดบ้าง
โอ้
โอ้ยมึงติดบ้างมึง
โอ้
ฮะ
ไม่เอาแล้ว
เผาแล้วเผาแล้ว นี่เหลี่ยมเหลี่ยมยุ่น
ลงมา
โอ้ยเบาเบาดิ
เอางามงาม
แม่งเป็นร้อยกว่าเนี่ยนี่บ้างนี่
บังไฟเหรอ
นี่หางเหลี่ยมเหลี่ยมชัดเจนเนี่ย
เห็นอยู่เหลี่ยมอยู่นะโอ้ยหมุนลงมา
ปอนงามลงงามมาคักบังไฟอ่ะ ร้อยกว่านี่บ้างนี่ บ้างของไอ้อัดแต่ว่าที่ช่องจอหู สี่สิบพันไปห้าสิบพันไป ห้าสิบพันห้าสิบพัน
พาแล้วพาแล้วเบิ่งเวลาเบิ่งเวลา
เนี่ยเนี่ยเมียประมาณนี้นี่เมียประมาณอยู่นี่บังไฟนี่เบาคักเนี่ย
ตีตามตีวงตามเข็มนาฬิกา
นาฬิกาเลยเว้ยบ้างนี่
เบาคักครับ
เบาดีขนาดไม่ลมนี่นี่
ยังอยู่เครื่องฝ่ายอยู่
หัวเลยนี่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 
โอ้เบิ่งเบิ่ง
เหลี่ยมภาพภาพเลย
หกสิบเจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบผ่านไป
เจ็ดสิบพันไปเครื่องฟ้าครับตอนนี้บังไฟโอ้ยควรพันเหมือนอยู่
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
นี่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 
ตีวงแคบ
แปดสิบพัน
ตาเป้าชัดเจน
นี่ตาเป้าก็เห็นนี่นี่นี่
ตาเป้าตาเป้าเห็นอ่ะ
เบาดีครับ
หัวเดิน
เอ้ย
หางเบรก
เฮียนไผแล้วบัดนี้เฮียนไผ
ตามลม
เก้าสิบผ่าน
เก้าสิบผ่านไป
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบังไฟบ่เห็นบังไฟบ่
ร้อยผ่านไป
ร้อยผ่านไป แล้วข้าวมันผู้ใดโอ้ยเบาดีหัวเดินหางเบรก
ไป
แล้วข้าวมันไผวะนี่นี่เอาหัวเดิน เอาหัวเดินหางเบรกนี่หกหุ่นมันต้องเป็นแบบนี้
มันนี่
นี่ครับนี่ หนึ่งสองเป๊ะ ร้อยยี่สิบห้าวินาที
โอ้
เป็นน้ำไปว่าบ่เนี่ย
ร้อยยี่สิบห้าวิ
โอ้
สถิติครับ
ของกูพันเนาะบางทีของกูพัน
เอาเอาขอ
สุดยอดเนี่ย นี่นี่เจ้าของบ้างเจ้าของบ้าง
เยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับ
บ่ของขักบ่ของสักไอ้นี่เลย
เผาดีเผาดี ร้อยยี่สิบวิแต่เดี๋ยวนาฬิกา
นาทีกับอีกหาสิบหายวิเกือบสองนาทีอ่ะ
เย็นเจี๊ยบเลย
หาสิบหาบ่เจ้าเลยหาสิบหา
แมนหนึ่งหนึ่งจุดห้าห้า
เอาบ่หอดนะท่านท่านร้อยกว่า
ร้อย
ร้อยกว่า
สิบห้า
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าวิ
ที่เด็ด
อ๋อเป็นน้ำบน
หกหุนหกหุนยี่แปดเส้นครับ
ถ้ามีลมมันจีโดนกูนี่อยู่บังไฟมันบ่มีลมไม่ได้เมื่อกี้มันแค่อาศัยหางลงมาสิ
ยอดสุดยอดครับ
ได้ได้ได้บ่รู้ละแล้วมามี
ครับผมจบไปแค่นี้ก่อนครับ